Home Solution Center ศูนย์บริการเรื่องบ้านครบวงจรจาก เอส ซี จี 02 ห้าแปดหก สี่หนึ่งสี่หนึ่ง ปูนตราช้าง คุณภาพที่วางใจได้ กระดาษไอเดีย Max เจ็ดสิบ กรัม ใช้ได้สองหน้า คุ้มค่าเต็มแม็กซ์
และนี่คือเกมเนรมิตคิดสร้างสู้ให้ ผู้เข้าแข่งขันครับทีมแดงคุณจิรนันท์คุณจันทรัตน์และทีมขาวคุณซินดี้และคุณไบรอน ผมไม่ทราบนะครับว่า คู่ไหนจะเป็น ผู้ชนะเลิศแต่ที่แน่ๆนะครับ สำหรับผู้ชนะเลิศ จะมีรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาทพร้อมทั้ง เอส ซี จี เนรมิตการ์ดมูลค่า หนึ่งแสน บาทรอคุณอยู่ครับ ภารกิจของคุณนะครับ ห้องน้ำสาธารณะด้านหลังนี่นะครับที่ทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ทำให้สวยทำให้ดีทำให้ถูกใจ ผู้เข้าแข่งขันทั้งคู่พร้อมแล้วนะครับ ทีมช่างของพวกคุณก็พร้อม อุปกรณ์จาก เอส ซี จี พร้อม เชิญเนรมิตครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญเลยครับพี่
พี่ฝากด้วยนะ
เชิญนะครับ
So
เชิญเลยค่ะพี่
เชิญเลยครับ
that's all our stuff here, right?
นี่ไง อุปกรณ์
Merci.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับ
ใต้กระจกเขาจะให้มีโมเสกด้วยนี่คือต้องพลูทับเหรอหรือว่าต้องตัดออก
จริงๆต้อง
อ่างมันจะอยู่ตรงระดับกี่กี่เซนตรงนี้จากนี้จากพื้นแปดสิบห้าเหมือนกันใช่ไหมฮะ
แปดสิบห้าคือ
โอเค
เออเป็นหินแล้วหลังหิน
ครับครับครับไม่คืออ่างอ่างน้ำ
ไม่ อ่างล้างหน้า
อ่างล้างหน้าสูงเท่ากันกับตรงนี้ครับสูงเท่ากัน
สูงเท่ากันก็โอเค
ตรงนี้นะครับตอนนี้ตอนนี้เป็นทีมเดียวกันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมขอฝากทุกๆคนด้วยครับ
ฝากด้วยนะพี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมงผมรู้ว่าไม่ง่ายฮะ
ค่ะ
นะครับ ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยค่ะพี่ ใช่ค่ะ
ก็คือผนังฝั่งนี้แหละฮะ
ผนังที่ติดตั้ง ปากกาค่ะ
แล้วก็คือ จริงๆแล้วเนี่ย ผมจดมาคร่าวๆนะแต่ว่าผมอยากให้
ไม่ต้องจดให้พี่เขาแนะนำเลย
พี่เรียงลำดับ เรียงลำดับแล้วก็ดูว่าเราจะตามงานกันยังไง
อ๋อ
สี่
เอาอันล่างออก แล้วก็ให้มันชิดขึ้นมาที่ใต้กระจกอะ
คือคือถ้าต้องทำ stripe เนี่ยเขาต้องตัด
ใช่
ณตอนนี้
สมมติตัดช่องตรงนี้ใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นาน
ไม่นาน
อันดับแรกคือ glass bend เพราะว่ามันต้องติดสุขภัณฑ์
จะคุยเรื่องเสาตรงนี้เพราะว่าในแบบตอนแรกเราก็ไม่
เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เกมที่หนึ่ง ตอนนี้ทั้งสองทีมต่างก็ได้รับกล่องปริศนาทีมละหนึ่งกล่อง ทั้งสองทีมต่างก็เร่งเปิดกล่องให้เร็วที่สุดเพื่อชิงความได้เปรียบในการฝึกซ้อม
นี่ดึงอันนี้ออก ไม่ใช่
ใช่เหรอ
ต้องดู มาว่าอันนี้นะต้องเอานี้ออก
ก็ลองดูลอง ลองลองดู
เขาบอกอย่าทำลายค่ะ เหรอคะ
และในที่สุดคุณไบรอนจากทีมสีขาวก็เปิดกล่องได้ก่อนไปดูกันว่ากติกาการแข่งขันเกมนี้คืออะไร
เกมแรกมาแล้วนะครับ กติกาง่ายๆครับ เพียงแค่คุณประกอบชิ้นส่วนที่เห็นอยู่นะครับให้เป็นรูปทรงลูกบาศก์ ถ้าคุณทำเวลาได้ดีกว่าคู่แข่ง รับไปครับสิบคะแนน แต่ถ้าเผื่อคู่แข่งทำได้ดีกว่าคุณ คุณจะได้รับอุปสรรคไปครับ ผมมีเวลาให้คุณฝึกซ้อมนะครับ ขอให้โชคดีครับ
คือถ้าเราจริงจังเราจะมองข้ามไง
ใช่ใช่
เจนเนี้ยเราจริงจังอยู่ พอเราจริงจังมากเราก็จะมองข้ามเพราะว่าพอเราจริงจังเราก็จะลน พอเราลน เราก็จะพยายามทั้งที่เราก็ไม่รู้
ขณะที่ทีมสีแดงยังคงเปิดกล่องไม่ได้ทีมสีขาวก็เริ่มต้นซ้อมแล้วครับ
Exactly the same. No.
ในที่สุดทีมสีแดงก็เปิดกล่องได้ แต่กว่าทีมสีแดงจะเปิดกล่องได้ทีมสีขาวก็ซ้อมนำหน้าไปพอสมควร
See, um,
That's pretty fast. Okay, we'll, we'll get it.
hold on.
We got lots of time. We got lots of time.
Hold on, hold on, hold on. You hand it to me.
You tell me what you want. Okay.
Don't put it here.
Okay, okay.
Let's try it that way. ไม่งั้นอยู่มาแล้วไอ้ก็งงว่าทำอะไร
Okay, okay.
Okay, one, two, three, go.
เครื่อง
เป็นไงไหมครับถึงไหนละ คุณทั้งสองต้องไม่ลืมนะครับว่าเวลาเป็นตัวตัดสินแพ้ชนะ
ค่ะ
แล้วก็ผมอยากจะให้กำลังใจคุณทั้งสองนะครับ ผมนั่งทำเนี่ยครับไม่ถึง ยี่สิบ วิครับ
ห้า ใช่แบบมันมีอะไรแบบเราเราจะเปลี่ยนอะไรไม่ได้อยู่แล้ว Bring it with.